Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt.
เช้าวันสดใสนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่กระแสสินนะครับมาอยู่ที่บ้านเกาะใหญ่ ซึ่งจะมาดูของดีแห่งสงขลาของดีกระแสสินก็คือกุ้งก้ามกรามนะครับซึ่งเป็นกุ้งสามน้ำที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ก่อนจะไปชมว่าความสนุกวันนี้กุ้งจะเป็นอย่างไร เราจะเอาไปทำเมนูอะไร แล้วก็เราจะไปที่ไหนบ้างในกระแสสินนะครับออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูว่าวันนี้ในทะเลสาบ มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
I never really know what's going on.
แหลมหาดแหลมหาด เกาะใหญ่กระแสสินนะครับนี่บรรยากาศยามเช้า แล้วก็ออกไป วิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กุ้งก้ามกรามมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวเราลงไปดูว่ากุ้ง ที่เอามาย่างเอามาเผาเอามาทำเมนูอะไรก็อร่อยเนี่ยที่มาของกุ้งแม่น้ำเกาะใหญ่กุ้งแม่น้ำกระแสสินกุ้งทะเลสาบสงขลาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้รอรับชมเลยสนุกแน่นอนแต่ว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยเราตั้งใจทำกันเต็มที่เพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับคุณผู้ดูนะครับ มาถึงลุงโลดก็กระโดดลงน้ำเพื่อที่จะกู้ไซลูกแรกออกมาให้เราชม มีกุ้งก้ามกรามอยู่หลายตัวเลยทีเดียวนะครับนี่คือวิถีชีวิต การลงไปยกไซจับกุ้ง ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เพิ่ง หมดจากมรสุม นะครับหมดจากมรสุมก็จะมีกุ้งโอ้นั่นดูตัวไซส์แบบ เขาก็จะไปกันสองคนกับคุณป้านะครับลุงโลดยกขึ้นจากน้ำมาป้าก็จะช่วยยกขึ้นเรือเพื่อที่จะเปิดปากไซเอากุ้งเอาปลาที่ติดอยู่ในไซเนี่ย หนูมีลังก็ได้เนาะ ตกใจ กุ้งใหญ่นั่นบ่ นี่นะครับใส่ลูกที่สองเราได้ปลามีหลังด้วย มีหลัง3ตัวกุ้งใหญ่1ตัว ปลาดุกทะเลนะครับปลาเนื้อดีแห่งลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา จะเอาไปทำเมนูเอาไปผัดเผ็ดก็ได้แกงส้มก็ได้ นี่นะครับลูกนี้ได้ ขนาดใหญ่ นี่ดูกล้าม นั้นต้องเข้าฟิตเนสมาเยอะ กัปตันไม่เล่นเลยกัปตัน
ตอนไม่เปื้อนดิ
ได้มาแล้วก็โชว์หน่อยนะครับนี่มีเต้นโชว์ด้วย นานๆทีนะครับจะได้ออกมากลางทะเลสาบสงขลามาจับกุ้งมาล่าวัตถุดิบที่ดีที่สุดในประเทศไทย นี่กุ้งนะครับยกมาจากไซส์ลูกที่ประมาณลูกที่4ลูกที่5นี่ได้ตัวไซส์ใหญ่นะครับแล้วเดี๋ยวยังเหลือประมาณ200ลูกของลุงโลดแกบอกว่าของแก200กว่าลูกยกไม่เม็ดหรอกนะวันนี้นะ
เจ็บไหม
ลองดูไหม
โอ้ย
ไม่มันไม่หนีบมันกล้ามปลอม นี่เป็น100%เลยนะไม่มีกุ้ง ตายเลย
ก็เอากุ้งนี่มาเส้นในไส้ก็น่าตุกเลย มันต้องทำมาจากตอนนั้นแหละ
การเล่นกุ้งไส้นี่พี่ โอ้ปวากัดก็กี่เส้นนะ10 เส้น โอ้ย แสดงว่าเราผิดเป้าหมาย <laughs> เบอร์ที่มาเพ่นะ เราว่าวันก่อนเราไปท่าหิน อาจจะเจอใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าที่เกาะใหญ่นี่จัมโบ้กว่านั้นเยอะเลยแต่เราอยากเห็นเหมือนกันว่าไซส์ใหญ่ๆแบบ2 ตัวโล3 ตัวโลอย่างเงี้ย เพราะที่นี่ เขาใช้ใส่ กัดอ่ะเขาใช้กัดแบบความเขาเรียกอะไรนะความกว้างของตาเนี่ย10ประมาณ14 เซน15 เซน ซึ่งกุ้งที่จะติดได้ก็ต้องตัวใหญ่มากๆเดี๋ยวเรารอดูกันครับ
โลโลโล
อ๋อ ไม่รู้นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันไปตามน้ำเองแหละ ฝนท้าย
สังบทน้อยนี้นะ
นั่นอะไรกินเลยหัว แล้วพอเลยอันมันถึงมาคว้า
เอาขึ้นก่อน ไกลเร็วเหรอ โชว์ว่ายน้ำแบบฟรีสไตล์ผีเสื้อ ทุกท่าหมาลอยน้ำก็เอา นี่โชว์ น้ำเสียง บ่งบอกมาถึงความ เค้นเต็มที่แล้ว
จะหยกอยู่ไล่ปีเลย
นี่ครับอย่างซนนะครับซนก็ไปเล่นไปติดหลักปักของใจเขาอีก ลุงโรจน์ก็บอกปวดหัวพอสมควรเลยพาทริปนี้มา
แต่ลงปลาไม่ติดนะผมติดเอง อันเลือดแต่ว่าไล่กินในตัวไงนะ ว้าวไม่ไปไหนเลยแต่ผมกินเนี่ยเลย
บรรยากาศสดนะครับหลังจากลงไป กู้ไซ ประมาณสัก450ลูกเมื่อกี้ผมลงไปกู้กับลุง <laughs> เหนื่อย เพราะฉะนั้นวิธีการหากุ้งไม่ได้ง่ายนะครับเวลาซื้อแพงอย่าต่อพ่อค้า เพราะของอร่อยมันก็ต้อง <laughs> กว่าจะได้มันของธรรมชาตินะครับแล้วเป็นกุ้งคุณภาพดีน้ำดีด้วยเมื่อกี้ลงไปกินน้ำไหลอึก น้ำสะอาด เห็นไหมนี่เรารู้ไง เรารู้ว่าถ้าเราลงไปก็ไม่ได้กุ้งเหนื่อยนะครับแต่ได้มาหลายตัวเลยเมื่อกี้ ไม่รู้ตากล้องถ่ายไว้ไหมถ่ายไว้ใช่ไหม ถ่ายไว้นะ หมดแรงแล้วเดี๋ยวเสร็ <laughs> จจาก เขาเรียกว่ากู้ไซนะครับก็จะไปสาวกัด สาวกัดนี่กุ้งใหญ่ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวไปรอชมครับคุณผู้ดูว่ากุ้งใหญ่จะใหญ่ขนาดไหน จากจุดที่เรา กู้ไซนะครับก็เดินทางออกเรือต่อไปประมาณอีกสัก10 กว่านาทีเพื่อที่จะไปจุดที่กลางทะเลสาบ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make
ข้าวเหรอ ตอนนี้นะครับ เราอยู่อีกจุดหนึ่ง นี่คุณผู้ดู คุยกันตรงๆนะครับ ขอให้ กดไลค์กดแชร์ก่อน หรือกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานก่อนนี่เรามากลางทะเลสาบสงขลาลึก ตรงนี้เนี่ยประมาณท่วมหัว เพื่อที่จะมาดูต้นน้ำของการ หากุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามกุ้งทะเลสาบสงขลานะครับสาวกัด ก็คือพอ พี่ๆเขามาวางกัดไว้เสร็จก็จะมาเก็บตอนเช้า นี่คือต้นน้ำของกุ้งก้ามกรามที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย กุ้งทะเลสาบสงขลา กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทำไม สถานการณ์ตรงนี้คือวุ่นวายมากๆเลยตากล้องเราก็จะยักหลังอีกเรืออีกลำหนึ่งที่กำลังสาวกัด โดยมีอาสาสมัครแฟมโอ๊กแล้วก็ฝนก็วุ่นวายสุดๆ
เดี๋ยวหลุด
กังฟูต่อสู้อยู่ ข้างหลังนี้ปรมาจารย์กังฟูแพนด้าแล้ว เราอยู่กลางทะเลสาบสงขลานะครับที่เกาะใหญ่กระแสสินธุ์ ไปอีกประมาณสัก15 นาทีถึงลำปำหนึ่งพัทลุงแล้วนะแต่เราก็มาเสี่ยงเพื่อมาดูกุ้งนะครับซึ่งเป็นกุ้งที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลย
Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you.
ก่อไฟใจฟอ
แล้วไม่ไปไหนนั่น
อยู่นี่ ตอนนี้นะครับเรากำลังก่อไฟเพื่อที่จะเตรียมไปพม่าคืออะไร
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง
เฮ้ย
หรือก่อไฟ พอดูไหม เนี่ยเราได้กุ้งมาสดๆจากทะเลนะครับผ่านกระบวนการก็คือว่ายกไซแล้วก็สาวกัดแล้วก็เอามา ย่างกุ้งสดๆให้คุณผู้ดูรับชมว่านี่คือความอุดมสมบูรณ์แล้วก็กุ้งใหญ่ของทะเลสาบสงขลานี่อร่อยมากๆใครที่สนใจนะครับ ก็ค่อยติดต่อพี่จูธนาคารกุ้งนะครับที่เกาะใหญ่กระแสสินได้ก็จะลงไป ดูการจับประมงพื้นบ้านวิถีชีวิตของคนกระแสสินคนเกาะใหญ่นะครับเดี๋ยวเรารอทานในบรรยากาศแบบสดๆนะครับขึ้นจากเรือขึ้นจากทะเลสาบมาก่อไฟเตรียมที่จะย่างกุ้งมาเลยนี่
สองตัวนี้กี่โลได้
สองตัวนี้เกือบโลนะ นี่ดูความมัน
เพราะว่าประมาณไซส์ประมาณนี้ประมาณ3 ตัวโล
ปั๊บไปก่อนเลยครับ
หลบหน้า
นี่เอา มา
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove.
ครึ่งเลยไหม
I gotta take
เขาไป เดี๋ยว
ครึ่ง ครึ่งครึ่ง
what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action.
อัตคัดโปรดักชั่นจริงๆเนี่ยนะบรรยากาศแบบ
ย้อนน้ำตาแล้วมั้ย
เขาเหยาะตอนย่างแล้ว
นี่
มาเนวอ่ะ
ชิมมันมาก่อนนะ มันนะมันกุ้งนะอิสราเอลมันกุ้ง
ยกเลย เอานี่ถึงกันเนาะ
นี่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 
เอาผักเนาะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยว ผมพยายามได้
ใส่มะนาวหน่อย
แต่ว่าอันนู้นมันออกหมางว่านะตัวนู้นนะ
ตัวไหน
นี่มันเป็นมันแข็งไหม
อ๋ออันนี้มัน
ขออนุญาต ใส่ได้ไหม
ใส่ไปนะคุณติดเค็ม
มันจืดเหรอ
มันหวานนั่นแหละแต่ว่าถ้ามีเค็มมีเปรี้ยวมัน
นัวนะ
นี่แล้วก็ มะนาว แล้วก็ ดูความเด้งของเนื้อดิ แล้วเราก็โฟกัสข้างโขดหินนี่นะ นี่ถ้าเกิดมัน
เอาใหม่
หล่นเนี่ย โดนด่าไหมวะ
เฮ้ย
ด่า
นี่
You already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die For the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go.
เนี่ยครับจากแหลมบ่อท่อมาจุดชมวิวตรงนี้มีชิงช้าสำหรับ ทุกวัยนะครับในครอบครัวมาเที่ยวได้ แล้วก็มีคล้ายๆกับสะพานลงไปนะครับ ก็เห็นวิวข้างหลังสวยงามดูต้นลำพู เย็นๆนะผมว่าเหมาะ แต่ถ้ามาแบบนี้เหมือนเราก็ร้อนหน่อย นะงั้นมาตอนเย็นนะผมว่าเหมาะประมาณสัก6 โมง 5 โมงครึ่งเงี้ยมาไหว้พระ มาเที่ยวในเกาะกระแสสินก่อน แล้วก็มาชมวิวที่แหลมบ่อท่อ นะครับ ไปเดี๋ยวต่อจากนี้เรามีหนึ่งจุดนะครับ ไปเหลือตามไปดูกันเลย
With tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอนนะครับเป็นสถานที่ที่มาเที่ยวได้นะครับ ข้างล่างก็มีบึงที่สามารถถีบเรือเป็ดได้ถ้าอากาศเย็นๆหน่อยนะบรรยากาศดีๆตอนเย็นๆเนี่ยผมว่าเหมาะเลย แล้วก็เขาเปิดมีโซนที่พักด้วยนะครับสำหรับใครที่จะมาพักผ่อนมาแคมปิ้งก็มาที่นี่ได้ วันนี้เราอยู่ในกระแสสินกันทั้งวันนะครับ มาปิดท้ายส่งบรรยากาศที่เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอนให้คุณผู้ดูได้รับชมนะครับ เป็นช่องทางสำหรับถ้าจะมากระแสสินสามารถไปที่ไหนได้บ้างก็ดูจากคลิปนี้ เพราะฉะนั้นนะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันเอง แล้วก็ทีมงานจะได้มีแรงในการผลิต ผลงานดีๆ ดูไปได้ unseen ในที่ต่างๆของจังหวัดสงขลาในแต่ละอำเภองั้นฝากทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah.